สวัสดีครับนะฮะ ตอนนี้เรามาว่าด้วยเรื่องการเข้าสู่โรงเรียนเเข้าไปเรียนได้ยังไงนะครับ กระบวนการนะครับในการเข้าเรียนของโรงเรียนอิเล็กออนไลน์อิเล็กกระบี่นะครับ อิเล็กกระบี่เนี่ยฮะนะครับเพราะนั้นเมื่อเข้ามาแล้วนะ ดับเบิลยู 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 ดอท อิเล็กกระบี่ ดอท คอม เข้ามาปั๊บนะฮะเราจะเห็นคอร์สถ้าสมมุติว่าใครที่สมัครไปแล้วนะฮะ สมัครไปแล้วก็ล็อกอินได้เลยนะครับไอตัว username แล้วก็ตัว password ผมก็จะส่ง forward กลับไปยังตัวอีเมลนะครับให้กับท่านนะครับท่านก็จะเอาเจ้าตัวอีเมลแล้วก็ตัวรหัสผ่านที่ผมส่งไปให้ใส่เข้าไปในช่องนี้ผมสมมุติว่าของผม กระบี่สองพัน at gmail นะครับผมก็ใส่รหัสผ่านของผมนะครับ รหัสผ่านนะฮะถ้าของใครเข้าได้หรือไม่ได้นะครับให้แจ้งกลับทางอีเมลนะครับหรือ ทางไลน์หรือเบอร์โทรอะไรก็แล้วแต่นะฮะสักทางหนึ่งเดี๋ยวผมจะ gen เจ้าตัว password ส่งกลับไปให้นะครับ อ่าผมใส่ อ่าโอเคล็อกอิน นะครับ เข้ามาล็อกอินปั๊บนะฮะมันจะมาเจอหน้านี้พอเจอหน้านี้ห้ามใส่เจ้าตัว อีเมลแล้วก็ password นะฮะคลิกไปที่ตัวนี่ฮะ go to school คือเข้าไปที่โรงเรียนเลยนะครับคลิกที่ปุ่มนี้นะฮะ นะครับ อืมอ่าถ้าสมมุติว่าของใคร add หรือสมัครหลักสูตรไหนมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ฮะนะครับของผม add เจ้าตัวหลักสูตรนี้เข้าไปเราก็สามารถเรียนเรียนรู้ได้ ครบกระบวนการว่าอะไรเป็นยังไงอุปกรณ์วิดีโอเป็นยังไงเราก็สามารถสตาร์ทแล้วก็เข้าไปเรียนรู้กับมันได้ นะครับ เนี่ย
ครับสวัสดีครับนะฮะ
ก็ก็จะประมาณนี้แล้วก็สามารถขยายหน้าจออะไรได้ทั้งหมดนะฮะ
ตอนนี้ ก็จะมาว่าในส่วนของ
นะครับ เพราะฉะนั้น
การเลือกเครื่องมือนะครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นกระบวนการในการเข้าเรียนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ